ครับพี่น้องครับ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ ก้าวเข้าสู่พศใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้ว หลายท่านตั้งเป้าหมาย ที่จะตะลุยชิ้นงาน แห่งชีวิตใน ปีใหม่กันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม เป้าหมายที่สำคัญ ยิ่งยวดนั่นก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ ท่านจะตะลุยเป้าหมายทำการสิ่งใด เล็กใหญ่มากมายขนาดไหน ท่านสามารถทำได้เราเชื่อมั่น แต่ถ้าสุขภาพมันไม่ไปด้วย นะครับออดออดแอดแอดนอนติดเตียง มันก็จะทำให้เป้าหมาย สะดุดหยุดลง นะครับ ดังนั้นเราต้องดูแลจัดสมดุลในชีวิตระหว่างการงานการใช้ชีวิต ด้านสุขภาพให้ไปด้วยกันให้ได้ เราเชื่อมั่นนะครับว่า สุขภาพท่านสามารถดูแลได้เพราะว่ามีองค์ความรู้ใหม่ๆที่จะทำให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ ดูแลแก้ไขเป็นหมอให้กับตัวเองแต่ต้นทาง เป็นเรื่องสำคัญอย่าให้ไปถึงหมอปลายทางที่รักษา โรคภัยไข้เจ็บของเรา นั่นหมายถึงเราจะต้องเข้าโรงพยาบาล หามนหาหมอ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับเริ่มต้นง่ายๆกับสุขภาพดีก็คือการบริโภค จงบริโภคอาหารต้นทาง ที่เป็นธรรมชาติที่สุด หลีกเลี่ยง เรื่องอาหารผ่านกระบวนการหลายๆขั้นตอนหรือการแปรรูปหลายขั้นตอน ซึ่งมันจะมีเรื่องราวที่แอบแฝง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของท่าน มีโรคภัยไข้เจ็บติดตามมานะครับหลายโรค พวกโรค เอ็น ซี ดี เบาหวานหัวใจความดันหลอดเลือดตีบตัน ไตเสื่อมอะไร เป็น ตัวอย่างที่เราได้เห็นกัน และสุขภาพดีๆนะครับ เราสามารถสอหาได้กับหลักการของโภชนาการ ที่ ครบห้าหมู่ ในอาหารต้นทาง จงทำเถอะครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ถ้าเผื่อว่าภารกิจการ ทำงานมันก็ยุ่งเหยิงเหลือเกิน จะสอหาให้ครบห้าหมู่ไม่ได้มันก็มีหนทางเลือกครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อท่านศึกษาดู นะครับข้อมูลฝอยอินครีเดียนต่างๆว่า จะไปช่วยตอบสนองตัวเรา ด้านใดบ้างนะครับลุงเปียกก็ใช้วิธีการนี้ เพราะจะสอหาให้ครบห้าหมู่ทีเดียวมันไม่ครบก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Lion Mall มาตอบสนอง นะครับก็ทำให้ระดับค่าน้ำตาลที่เป็นเบาหวานสูงถึงประมาณสี่ร้อยลดลงมาเหลือแค่เจ็ดสิบนิดๆนะครับ ไตเสื่อมไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มค่าขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีอื่นๆที่มันดีขึ้น และอะไรที่บกพร่องสะสมก็ต้อง อาศัยหมอปลายทางดูแลเยียวยาแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูแลในเรื่องของพฤติกรรมอาหารต้นทาง นอกจากนั้นครับ เราได้สุขภาพที่ดีแล้วเรายังได้ธุรกิจ ที่อยู่ในสุขภาพผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Lion Mall นั่นก็คือธุรกิจออนไลน์ Network Marketing โดย Lion Mall เขาเป็นผู้ผลิตเพื่อพบ พวกเราที่เป็นผู้บริโภค และก็ราคาก็จะเป็นราคาค้าส่ง ไม่ได้บวกกำไรค้าปลีก และก็เกิดความยุติธรรม เขาให้เรามาเป็น partner ทำหน้าที่เป็นนายหน้าขยายเครือข่ายผู้บริโภคขยายโอกาสในการสร้างคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพและก็รายได้ที่จะเกิดจากการขยายเครือข่ายเป็นแผนธุรกิจของ Lion Mall หลักๆก็คือมีรายได้ที่จะได้จาก Lion Mall เนี่ยสองประเภทประเภทแรก เบิกในราคาค้าส่งที่เราสั่งซื้อกัน แล้วก็ไปจำหน่าย ในราคาค้าปลีก ชิ้นหนึ่งก็ได้กำไรหนึ่งร้อย สองร้อยบาทขึ้นไป นะครับพี่น้องที่เคารพครับ แต่ แม้ว่าดูแล้วเอ๊ะทำไมกำไรแค่ชิ้นหนึ่งร้อย สองร้อยแต่การทำโซเชียล มันมากปริมาณดังนั้นครับผู้ที่ขายปลีกอย่างเดียวได้กำไรเป็นหมื่น เป็นหมื่นหมื่นเลยทีเดียวโดยลงทุนเพียงครั้งเดียวแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็สามารถ สร้างมูลค่ารายได้เข้าบัญชีเข้ากระเป๋า นะครับเป็นหลักล้านได้ รายได้ประเภทที่สองนั่นก็คือประเภทการขยายเครือข่ายโดยไม่ต้องมารีวิวขาย นะครับว่าผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนมีจุดดีจุดเด่นอะไรตรงไหนยังไงตอบสนองอย่างไรนะครับแค่มาพูดบอกกล่าว สิ่ง ที่บริษัทมีแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้ามีดีอะไร นะครับแล้วแผนธุรกิจเป็นเช่นใด แบบนี้เท่านั้นครับแล้วก็มีการขยายกันต่อไปก็จะเกิดรายได้จาก Lion Mall ที่เขาแบ่งสรรปันส่วนจาก รายได้ค้าส่งของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะตัดมาให้แผนธุรกิจถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกเราที่เป็น partner ทำหน้าที่นายหน้าจะได้รายได้อยู่ สาม หนทาง หนทางที่หนึ่ง ค่าแนะนำ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ไม่น้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นคือถ้าเกิดการแนะนำและสมัครต่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วคนที่สมัครต่อทำธุรกิจเป็นนายหน้าเนี่ยก็จะอยู่ใน สถานะของ diamond คะแนนเกิดขึ้นนะครับ สามพัน คะแนน สามพัน คะแนนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพัน บาท ถ้าเรามองภาพว่าวันละหนึ่งท่าน ที่สมัครต่อเดือนละ เก้าหมื่น นะครับ นี่คือข้อนี้และกินชั้นลงลึกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หนทางที่สองเกิดจากการขยายแตกตัวไปในทีมของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ก็แบ่งเป็นซ้ายเป็นขวา คะแนนเกิดขึ้น เช่น เกิดขึ้นในวันนี้ แปดหมื่น คะแนน นะครับ ไลออนมอลให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสพิเศษ แปดหมื่น คะแนนคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่หมื่น บาท และถ้าทำได้ทุกวัน นะครับ ทำได้ทุกวันเดือนละ หนึ่งล้านสองแสน บาท นี่คือรายได้หนทางที่สอง ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็คูณไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นไปนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ และรายได้หนทางที่สาม เป็นรายได้เรียกว่า passive income รายได้ที่ยั่งยืน นั่นหมายถึงเกิดจากการบริหาร แต่ละ องค์กรที่อยู่ในสายงานของเราที่เขาแตกตัวออกไป เช่นองค์กรของนาย A เขาแตกตัวไปมีสมาชิกที่เป็นนายหน้า partner แบบเราเนี่ยนะครับถึง หนึ่งพัน ราย หนึ่งพัน รายซื้อกินซื้อใช้ นะครับ ซื้อกินซื้อใช้แต่ละเดือนเนี่ยสองร้อย คะแนนขั้นต่ำ เอา สองร้อย คะแนนขั้นต่ำไปคูณ หนึ่งพัน ราย ก็คือ สองแสน คะแนน ไลออนมอลจัดโบนัสพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่น บาท ให้กับเราทันที และก็ยังลงลึกไปอีก สี่ห้า ชั้น ให้เราได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ข้อนี้เป็นรายได้ที่เกิดจากการทำธุรกรรมของเครือข่ายที่ขยายกันไปเอง โดยที่เราไม่รู้จักแต่เรามีรายได้ นั่นหมายถึงว่าเราหยุดทำงาน รายได้ข้อนี้ นะครับ เราก็ยังคงได้อยู่ เราคงได้อยู่ เราตายจากไป รายได้ข้อนี้ยังไหลเข้าบัญชีเราอยู่ ก็จัดว่าเป็นรายได้ที่ยั่งยืน นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ และท่านใดที่ตั้งเป้าหมายว่าเอออยากจะซื้อรถราสักคันหนึ่ง ท่านใช้ความพยายามมาขยายเครือข่ายธุรกิจตรงนี้ ท่านไม่ต้องควักกระเป๋าแล้วครับ เดี๋ยวรายได้จากไลออนมอลจะไหลเข้าบัญชีให้ท่านเอง แล้วเมื่อท่าน ผลิตรายได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเดือนละ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ติดต่อกัน สาม เดือน ไลออนมอลจะจัดเงินดาวน์รถเบนซ์ จำนวน ห้าแสน บาทให้ท่านไปดาวน์รถเบนซ์เงินสด สองล้านเจ็ด เอามาขับ แล้วเงินที่จะผ่อนล่ะครับ ก็รายได้จากไลออนมอลล์เดือนหนึ่ง เฉพาะข้อสามเนี่ยเดือนหนึ่งเป็นแสนแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็เอาไปผ่อน รถเบนซ์ได้สบายสบาย และแถม ท่านอยากเที่ยว ไม่ต้อง ไปซื้อทริปที่ไหนครับ เดี๋ยวไลออนมอลล์จัดพาเที่ยว นะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกเดือน ต้องบอกว่ามีทุกเดือน ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นระยะ นะครับ นี่ล่าสุดก็จะไปเกาหลี ในช่วงมกราที่จะถึงนี้ พี่น้องที่เคารพครับ นี่คือเรื่องราวที่เราสามารถ สร้างสุขภาพได้ นะครับ ด้วยเงินเพียงหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็ได้ธุรกิจ ด้วยการลงทุน ในการซื้อสุขภาพของเราเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับ เราก็สามารถ ดำเนินธุรกิจได้กับไลออนมอลล์ตลอดชีวิต แล้วขยายไปได้ทั่วโลก เพราะรหัสนี้รหัสเดียวสามารถขยายไปได้ทั่วโลก One World One Code อีกทั้ง ทำได้ตลอดชีวิตแล้วมีลิงก์ขยาย เว็บเพจต่างๆ ขยายเครือข่ายธุรกิจ ให้ฟรี มูลค่าก็ ห้าพัน บาทขึ้นไป ดังนั้นเรามาร่วม หนทางโอกาสของธุรกิจ ยุคนี้ที่มีโอกาสกว้างไกลถึงระดับโลกเนี่ยด้วยเงินเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วไม่ต้องไปซื้อซ้ำซื้อต่อ ท่านก็จะมีโอกาสได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้ตลอดไปครับ และทำธุรกิจได้ตลอดไปครับ อยากให้ท่านเข้ามาศึกษาก่อนศึกษาฟรี ถือว่าท่านจะเป็นต้นสายของโลกนะครับ ในฐานะที่ ไลออนมอลล์ตอนนี้ได้ขยายเครือข่ายออกไป เอ อี ซี แล้ว ท่านจะได้เปรียบ กว่าอื่นๆอีกเยอะเลย เพราะว่าพอเริ่มต้นปุ๊บก็มีโอกาสสร้างเครือข่ายธุรกิจ ขยายไป เอ อี ซี ได้ ขยายไปทั่วโลกได้ เพราะว่าไลออนมอลล์เขารองรับตรงนี้ไว้เต็มที่อยู่แล้ว เรามาศึกษาดูครับว่าพื้นฐานกลุ่ม Lion Enterprise แล้วก็เป็นบริษัท Lion Mall เนี่ยเขามีพื้นฐานยาวนานมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยเขามีรากฐานความชำนาญการในเรื่องสินค้าประเภท Beauty Cosmetic Wellness อะไรต่างๆ ตรงเนี้ย สกินแคร์เนี่ย มีความชำนาญการขนาดไหน เขาจึงสามารถเป็นผู้ รับจ้างผลิต สินค้า โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ต่างๆทำการตลาดอื่นๆต่อไปได้ พี่น้องมาเรียนรู้ได้ฟรี มาเรียนรู้แผนการตลาด ยากง่ายอย่างไร แล้วมีเครื่องมือที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ง่าย นั่นก็คือ พี ดี เอ็กซ์ Project Lion Mall สามเดือนแสน หกเดือนล้าน เขาทำกันเช่นใด และเขาทำกันไปได้แล้ว แล้วตอนนี้คนที่เข้าสู่ระบบนี้ แม้กระทั่งพูดไทยยังไม่ชัดนะครับ ชาวลาว กัมพูชา มาเลเซีย เมียนมา ไทยใหญ่ต่างๆ ตอนนี้ก็มีรายได้เป็นแสนแสนกันไปแล้ว โอกาสเปิดกว้าง ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ เปิดโอกาสให้สร้างโอกาสต่อกันทั้งโลกเลยทีเดียว พี่น้องครับ ตลาดเครือข่ายของ Lion Mall กว้างมาก เชิญพี่น้องมาร่วมเป็นต้นสาย เปิดโอกาสให้กับชีวิตท่าน ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเงินเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ลูกจ้างใคร ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ติดตัวตลอดชีวิตไปครับ แอดไลน์เพื่อต้อนรับศักราชใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์การเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในห้องประชุมซูม ที่มีการเรียนรู้ตอนหนึ่งทุ่มทุกวันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้ว ท่านก็จะได้มีห้องเรียนอื่นๆที่ปรับศักยภาพต่อไปนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ เรามาเรียนรู้ว่ามีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จ เขาทำกันอย่างไร เก้า เดือนเขาได้รับรายได้จาก Lion Mall ไป ห้า ล้านกว่าบาท เขาทำไป หก เดือน เขามีรายได้เป็นล้านบาท เขาทำไป สาม เดือน เขาหยิบเงินไปหลายแสนบาท เขาทำได้เช่นใด เรามาศึกษาไปด้วยกันครับ ไปพร้อมกันกับลุงเปียกนี่แหละ เพราะว่าสิ่งนี้ที่เราจะทำ เราสามารถกำหนดบำนาญของชีวิตที่เป็นรายได้ที่ยั่งยืนแม้ว่าเราไม่ได้เป็นข้าราชการ เราทำงานไม่ต้องให้ยาวนานเป็น สามถึงสี่สิบ ปีจนเกษียณอายุแล้วได้บำนาญครับ เราตั้งใจศึกษาเรียนรู้และทำไปด้วยกับ Lion Mall ไม่เกิน หนึ่ง ปีครับ จะมีบำนาญ Passive Income เกิดขึ้นเข้าบัญชีท่านทุกเดือน แล้วรายได้ที่เป็น Passive Income นี้ เป็นรายได้ที่เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานของเราได้ นั่นหมายถึง เราตายจากไปรายได้ตัวนี้ก็จะไม่หยุดครับไม่เหมือนบำนาญข้าราชการนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ เรามากำหนด ชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเราเองเราจะมีความภูมิใจ และเราก็จะมาสร้างความยั่งยืน อิสรภาพในการดำเนินชีวิต เพราะ ธุรกิจ ออนไลน์ network marketing ของ Lion Mall ใช้มือถือทำเท่านั้นเอง เราจะอยู่ตรงไหน ทำอะไรเราก็สามารถดำเนินธุรกิจตรงนี้ควบคู่ไปได้ เรียนเชิญครับ แอดไลน์แล้วก็ทัก กดสมัครในลิงก์ที่จะศึกษาเรียนรู้ฟรีไม่ผูกมัดนะครับเข้ามาเรียนรู้ก่อนฟรี แล้วถ้าประทับใจอย่างไรก็ค่อยว่ากันด้วยความปรารถนาดีอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับท่าน เริ่มตั้งต้นชีวิต อีกหนึ่งแนวทางเพื่อจะเปิดบัญชีให้เงินไหลเข้ามาเป็นการเพิ่มพูนศักยภาพชีวิตทำให้เศรษฐกิจในครัวเรือนของท่านแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยความปรารถนาดีจากลุงเปียกเสียปักครับ